ไปดูลูกค้าท่านนี้กันบ้างค่ะ บอกว่าติดตามเรามานะคะ แค่วันเดียวหลังจากนั้นอดรนทนไม่ไหวต้องมาจัดค่ะกับเสื่ออุ้มทรัพย์ใส่กรอบทองแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมเปลี่ยนหน้าร้าน เป็นเสื่อที่ดูดีและมีความหมายมากค่ะ เสื่ออุ้มทรัพย์ของหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุธจังหวัดราชบุรี ลูกค้าเลือกใส่ต่ออีกองค์หนึ่งห้อยท้ายลงมานะคะ เป็นของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะเหรียญนี้นะคะจัดสร้างในปี สองสี่หนึ่งสาม ด้วยค่ะ โอ้โห ด้านหลังเป็นยันสวยงาม พุทธคุณเข้มขลังมากๆค่ะมีสร้อยคอลายเบนน้ำหนัก สิบบาทเส้นใหญ่เบอร์เริ่มแบบนี้ต้องการใส่กับดอกตะกรุดของหลวงพ่อทา ซึ่งเป็นตะกรุดที่ผ่านการลงยันด้านในไว้นะคะ ม้วนให้ได้เล็กที่สุดให้ได้ขนาดอยู่ที่เก้ามิลค่ะปลอกตะกรุดที่ลูกค้าเลือกใส่นั้นเป็นปลอกตะกรุดสำเร็จรูปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตะกรุดดอกนี้ใช้งบอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อกับกิ๊บล็อกทองคำแท้นะคะ เป็นไซส์ขนาดแบบจัมโบ้คอลายเบนซ์เส้นนี้นะคะ เป็นน้ำหนัก สิบบาทที่ใส่กับกิ๊บล็อกเบอร์ สิบเอ็ด มิลค่ะ เชื่อมต่อกับกิ๊บล็อกขนาด สิบเอ็ด มิลนะคะ เนื่องจากสร้อยของลูกค้าเป็นขนาดไซส์จัมโบ้นะคะ สิบจุดห้า อาจจะใส่ไม่ได้ สิบเอ็ด มิลอาจจะหลวมนิดๆ เราก็ต้องมีตัวช่วยเสริมสักนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนค่ะ ซึ่งหลวงพ่อทานะคะ ถือว่าเป็นเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมอยู่ที่วัดพะเนียงแตกค่ะ และท่านก็มีวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับทุกท่านที่รู้จักกันเยอะมากนะก็คือหยุดมัจจุราชค่ะ โอ้โห ดังมากใดๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตะกรุดรุ่นไหนซีรีส์ไหนของหลวงพ่อทาก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกศิษย์ค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยู่หลังวัดเลยจ้าไงของมันก็ต้องมีแบบนี้ ช่วยอยู่ยงคงกระพันมหาอุดจ้าสำหรับใครที่มีสร้อยคอนะคะ และอยากจะได้กิ๊บล็อกแบบไซส์จัมโบ้หน้าร้านมีตั้งแต่ขนาด หนึ่ง มิลจนถึง สิบเจ็ด มิลนะคะ มามาเทียบได้ที่หน้าร้านหรือว่าขนาดนะคะ สอบถามได้ที่ inbox ของซ้อเลยค่ะเรากลับมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้าเป็นห้อยในสไตล์แบบสามหูกรอบสามหูแบบนี้ เป็นไซส์ที่ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบเล็กน้อยนะคะ เป็นกรอบที่มีพร้อมเปลี่ยนแบบหน้าร้าน เป็นกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทอง ดอกนี้ใช้งบไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะซึ่งข้อดีของกรอบสามหูแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมือนั้นนะคะ ก็จะมีการเบิ้ลห่วงและหูต่างๆนะคะ ให้มีความหนามากพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสืออุ้มทรัพย์องค์นี้ รูปหล่อที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากนะคะการใช้กรอบแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการเน้นนะคะ ก็จะทำให้ใช้งานได้แบบยาวๆขึ้นไปเลยจ้ะ แล้วเราก็เชื่อมต่อนะคะ ของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ อีกหนึ่งองค์แบบเก๋ๆของนี้พี่เขาเลยบอกว่าไม่ทันใจต้องอยากได้เลยวันนี้เลี่ยมเสร็จพร้อมรอรับกลับได้เลย อย่างไรก็ตามต้องขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดนครปฐมค่ะสำหรับใครที่อยากจะใส่กรอบทองในสไตล์แบบสามหูหน้าร้านก็มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ ทั้งแบบคลาสสิกธรรมดายกซุ้มหัวสิงหรือว่าจะเป็นในสไตล์แบบลงยา ถ้าใครรอได้อยากได้ขนาดที่กระชับและพอดีกับขนาดพอดีขององค์พระ ก็สามารถ make order สั่งทำได้ค่ะ ใช้เวลาไม่นาน สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นเองจ้า ก็คือหน้าตาของการประกอบร่างที่เสร็จแบบเรียบร้อยแล้วของสร้อยคออารามคอคืนนี้นะคะ น้ำหนัก สิบบาทหน้าและหลังจึ้งตาแตกมาก ใจสั่งทำหรือสั่งทำทางออนไลน์นะคะ ได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีจ้ะ